ตอนที่ห้า เตียวซิ่วลวงโจโฉเตียนอุยพลีชีพโจโฉกลับมารวบรวมพล สรุปเนื้อหาโดยละเอียด หนึ่ง โจโฉเคลื่อนทัพหวังปราบขุนศึกท้องถิ่น หลังยุคตังโต๊พื้นที่ภาคกลางของแผ่นดินจีนยังมีขุนศึกท้องถิ่นหลายกลุ่มตั้งตนเป็นใหญ่ โจโฉ ได้รับอำนาจเป็นขุนศึกในนามราชสำนักเริ่มเคลื่อนทัพไปทางเหนือเพื่อขยายอิทธิพลและปราบกบฏท้องถิ่น หนึ่งในกลุ่มที่โจโฉต้องการปราบคือเตียวซิ่วซึ่งตั้งตัวอยู่ที่แคว้นอ้วนเซีย สอง เตียวซิ่วลวงโจโฉเข้าค่ายแล้วลอบโจมตี เตียวซิ่วแซงยอมจำนนต่อโจโฉและเชิญเข้าพักค่ายโดยไม่มีทหาร แต่เบื้องหลังนั้นแค้นโจโฉที่ล่วงเกินภรรยาลุงของเตียวซิ่ว เตียวเลี้ยว และวางแผนลอบสังหาร ขณะกลางดึกเตียวซิ่วส่งทหารล้อมโจโฉในค่ายพยายามสังหารเขาทันที สาม เตียนอุยสละชีวิตป้องกันโจโฉ ในสถานการณ์คับขันเตียนอุย ขุนพลองครักผู้ภักดีของโจโฉรีบเข้าต่อสู้เดี่ยวต้านทหารนับร้อย เตียนอุยต่อสู้อย่างองอาจจนกระทั่งเสียชีวิตในสนามรบเพื่อให้โจโฉหนีรอดไปได้ การพลีชีพของเตียนอุยกลายเป็นแบบอย่างของขุนพลผู้จงรักภักดี สี่ โจโฉหนีกลับเมืองฮิตสู้ใหม่ โจโฉหนีรอดกลับมาที่เมืองฮูโตได้อย่างหวุดหวิด แม้สูญเสียเตียนอุยและทหารจำนวนมากแต่เขาไม่ย่อท้อ เร่งรวบรวมไพร่พลขึ้นใหม่วางแผนบุกกลับไปแก้แค้นเตียวซิ่วอีกครั้ง ประเด็นสำคัญของตอนที่ห้า หนึ่ง เตียวซิ่วใช้กลลวงโจโฉแซงจำนนแล้วลอบสังหารแสดงถึงความเจ้าเล่ห์ในสงคราม สอง ความจงรักภักดีของเตียนอุยตายเพื่อปกป้องเจ้านายกลายเป็นต้นแบบขุนพลจงรักภักดีในวรรณกรรม สาม ความไม่ย่อท้อของโจโฉแม้พ่ายแพ้และเสียขุนพลเอกก็ไม่ล้มเลิกอุดมการณ์ เกร็ดน่าสนใจ เตียนอุยเป็นตัวอย่างของทหารตายแทนเจ้าที่ปรากฏบ่อยในวรรณกรรมจีนมีความกล้าหาญและจงรักภักดีเกินชีวิต เหตุการณ์นี้คือบทเรียนแรกๆของโจโฉที่แสดงให้เห็นว่าความประมาทในสงครามอาจทำให้เสียทุกอย่างแม้จะมีอำนาจแค่ไหนก็ตาม หลังจากนี้เตียวซิ่วกับโจโฉจะมีการเผชิญหน้าอีกหลายครั้งและจุดจบของเตียวซิ่วจะมาถึงในอีกไม่นาน ตอนที่ห้า เตียวซิ่วลวงโจโฉ